เดี๋ยวย่างไปเบิ่งย่าไอ้ ไอ้หวัดดีไอ้
ครับผม
ไอ้ไหนมายกตัว
ได้มา สามตัวครับ
ก็คือสีงามเลยเนาะ <laughs> สีงามมองต้องอยู่นี่แม่เท่าใดไอ้เปิดไปเท่าใดนี่
เปิดไว้ตัวละสิบสองพันครับ
สิบสองพันหมายถึงว่าหมื่นสอง
ครับ
นี่หมื่นสองตัวนั้นก็หมื่นสอง ผูน้อย นี่ก็ผูน้อยหมื่นสองต่อรองกันได้น้อยเนาะ ต่อรองกันได้ พี่น้องสนจิตสนใจเสียบักผูน้อยไปถ่าเสียบถ่าเสื่องถ่าไปไปถ่าตัวแม่เผือบ่ได้เนาะโทรศัพท์มาแล้วเนาะเจ้ากันโทรศัพท์บ่ได้ดิฮอดเวียดนามเนาะแม่นบ่เวียดนามมันจอบอยู่ดิมันจอบสิเอาอยู่
<laughs>
เอาไอ้ฝากเบอร์พี่น้องซะบ่นี่
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหกสาม
เจ็ดหนึ่งหกสามจากหอยยังครับผม
มาเยี่ยงขอนแก่นครับ
เอ้าเจ้าเก้าเจ้าเดิมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสุขโซนมันครับผมนี่ครับมานี่ย่าไอ้สวัสดีครับผม ได้มาจากตัวครับมานี่ เป็นยังไงเนาะ
งัว งัวสองตัวควายตัวเดียวนี่แหละ
หลอดปอดปองเฮาเนี่ย
ครับ
แม่เฮาผูนี่
ถูครับ
ผูน้อยเนาะ
ครับ
ผูน้อยตัวนี้เท่าไหร่
สี่พัน
อย่าว่าถอหมื่นสี่ถึงสี่พันก็
สี่ สี่พันซื้อๆนี่แหละ
สี่ซื่อๆเนี่ย
แมน
สี่ซื่อๆใส่ว่าบ่พอหมื่นเนาะ
แมน
บ่พอหมื่นเอาจังซี่คันพี่น้องเอาสิส่งใส่ซาเล้งไปเพิ่นได้บ่
ได้ครับได้
ใส่ซาเล้งเนาะ
ได้
คันไกลๆอุ้มไปส่งเนาะ
แมน
คันผู้ใดมีปิกอัพเสียไงว่าเอาใส่ปิกอัพไปดูเนาะ
แมน
สี่พันบาทต่อรองกันได้นี่
ถูกก็แห้งแล้ว
ถือสุดอยู่นี่เนาะ
ครับ
ตั้งแต่มาหัวตามาถามนี่มีตัวละสี่พันตัวนี้ล่ะ
ครับ
ข้วยผูน้อยอันนี้ขาดน้ำเลี้ยงสิได้ขันไปใส่ยาเนี่ยบนธรรมดาเนาะ
แมน ถูกถูกถูกต้อง
เจนเทินดินี่เอาฝากเบอร์ซะพอ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกห้าหก
หกห้าหก
ห้าสี่สองศูนย์
ห้าสี่สองศูนย์จากอีพอยังครับผม
พ่อย่ง
ทั้งจังหวัด
จังหารจังหาร
เอาจังหันจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
เออหวัดดีครับผมหวัดดีครับโซโซนมาเด้อเงินไหลน่องท้องไหลเข่าเต็มกระเป๋าจะลอยล้านพันล้านได้เด้อ
สาธุสาธุ
โอ้ขันเงินล้านเต็มก็คือจังสีล้นนี่เนาะ
ครับ
ครับผม ไอ้ งัวจากหมื่น เออ
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองตัวเดียวเขาสองตัว
สองตัว
สองตัว บ่แพงเนาะ
บ่ครับ
สามหมื่นสองไหม
สูงร้อยหกสิบ
ขายไอ้เฟียดเนื้อขายไอ้ไทยเขา
บ่ทันขายเลยพอ
ว่าท่านขายแต่ว่าห้องตัวเดียวก็
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
มองขาย
สามหมื่นสองต่อรองกันได้อีกพร้อม
ครับผม
ป้าดโถตะกี้คือที่เป็นแสนเนาะ
ตัวนี้ที่มันได้แสนอีดีพอ
ตะกี้
แม่น
ตอนตอนมัน
มัน
เออพ่อตะออกแล้วเลยเท่าไหร่บ่นี่ ขายสามหมื่นสอง <laughs> เอาอะไรมาขาย ป้าน โตบักไงห้องสามหมื่นสอง แต่ตะกี้ท้องโตท้องลูก ท้องเป็นแสนเขาก็ยังเสียให้อยู่แต่ว่าวันนี้พ่อตะออกมาแล้วตัวนี้สามหมื่นสอง ยังมาต่อยยุ่นบ่ อยู่ทางไหนไอ้มาขายงัว พ่อใช่นี่ครับสามหมื่นสองพี่น้องสนจิตสนใจ ไอ้ฝากเบอร์จะเข้าสหายพี่น้องมาโทรมา
ศูนย์เจ็ดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
หกเจ็ดแปด
ฮะ
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
แปดศูนย์หกสอง
แปดศูนย์หกสองจากง่ายนะครับผม
ห้อยปีครับ
ว่าเจ้าเก่าตัวนะสวัสดีไอ้ผมสวัสดีครับผมนี่ครับพี่น้องสามหมื่นสองนะครับตะกี้ราคาแสนกว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวสามหมื่นสองครับผม มันนี่คนซื้อคนขายมันนี่คนหลายก็คุ้ยครับมันนี่ คนซื้อคนขายนายห้อยนายทุนทางประเทศไทยทางเวียดโอ้หลายครับตะเศร้าเลยครับ ช่วงระยะ หกโมงเช้านะครับ กล้วยหน่อยครับมื้อนี้ ถือว่าหน่อยครับแต่ว่าคนซื้อหลายครับมื้อนี้ คนซื้อหลาย โอ้หลายครับครับคน หาซื้อกล้วยมื้อนี้คิดว่าจะขายดีครับผมนี่ ว่าธรรมดาครับผม เมื่อนี้ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแก่เนี่ยครับ คิดว่าน่าจะขายดีเพราะว่ากล้วยเหลือหน่อยครับเนี่ย สงสัยนายห้อยทางเวียดซื้อไปเบิดแล้วครับเหลือหน่อยๆราคาก็อาจจะขยับขึ้นมาอยู่หรอกครับผม เพราะว่ากล้วยมันเหลือหน่อยครับช่วงนี้ครับผม คนซื้อหลายครับช่วงนี้ คิดว่าราคาน่าจะขยับจักหน่อยครับ เพราะว่ามันขั้วเหลือหน่อยครับเพราะว่าเขาซื้อออกต่างประเทศเบิดแล้วครับช่วงนี้ นี่ครับรอมาเบิ่ง ป้าดอ้ายเจ้าคือจะจับหลายเท่านี้แม่ จักโตแล้วอยู่เนี่ย
สามครับ
แสดงว่ามันนอนขีดตัวไม้เนาะ สามตัวเท่าไดอ้ายตัวใหญ่นี่แม่ลูกบ่
ตอนนี้แม่ลูกครับลูกแม่
โอ้แม่ลูกลูกกับแม่แม่กับแม่
ครับผม
เออบ่บ่แม่ตั้งแต่ผู้จูงเลยเนาะ
แม่นครับ
เอาเท่าไดเปิดเท่าไดครับผมนี่
เปิดไว้สามสิบสามครับ
สามสิบสาม
ครับผม
สามสิบสามก็คือสามหมื่นสาม
แม่นครับ
ราคานี่ก็บ่ตายตัวเนาะต่อรองได้เนาะ ต่อรองกันได้ครับสามสิบสามครับผมนี่ ลูกกับแม่แม่กับแม่เพิ่นว่าฮะ อันนี้เท่าไดก็ ว้ายบ่เคยพอเนาะหมื่นห้าแม่ตะกี้สามหมื่นแปดคนนี้ดินี่มาสามหมื่นเออนี่มาหมื่นห้า ตัวนี้สองตัวเท่าไดก็นี่
สามคูณสาม
สามหมื่นสามเนี่ยอยู่ทางไหนมาขายกล้วยถามเนี่ย
อยู่บ้านโคกซาด
โคกซาทางไหนเนาะเหรอ
เชียตูเนี่ยแหละ
โอ้ยกับบ้านเดียวกันกับบ้านสุริยะตัวเจ้าก็ได้บ้านใกล้กันไอ้ฝากเบอร์ซะ
ครับผมติดต่อได้ครับศูนย์หกสามครับ
เอาเบอร์ ศูนย์
หกสาม
หกสาม
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
ห้าเจ็ดเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดเจ็ดสามจากห้อยยังครับผม
ห้อยแบงครับ
เอาแบ่งเจ้าเก้าเนาะสวัสดีครับผมร้อยล้านพันล้านเต็มกระเป๋าเจ้าเด้อ
โอ้สา
ให้บ่าวสุริยะจักรลานเนี่ยเด้อ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ ไอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เนี่ยไอ้ได้มาจากตัวครับวันนี้ เอ้าลูกคือยังสีสเปรย์แล้วขายแล้วบ่ โอ้นี่บ่แม่นลูกปติ โอ้อันนี้บ่แม่นลูกมันเนาะ อันนี้แต่ว่าตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับผมนี่ สองหมื่นเก้ามีลูกมันบ่คือเฉพาะมัน สองหมื่นเก้าเนาะ ต่อรองกันได้น้อยเนาะ ต่อรองกันได้ครับสองหมื่นเก้าย่าไอ้เพิ่นอยู่ทางสีเมืองใหม่พุ่นเนาะโอ้ยแม่นบ่เหรอ ตะการเนาะครับผมตะการเพิ่นมาขายควาย สูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกครับควายตัวนี้ ใส่ได้ครับผมแยกลูกไปแล้วเนาะ แยกลูกไปแล้วเรียบร้อยครับควายตัวนี้ ต่อรองได้น้อยเนาะ ถ้าเทพี่น้องจะได้ถ้าเทอยากเอาไปเลี้ยงนี่มีเบอร์โทรฝากไว้ เบอร์ยังครับผม ศูนย์เก้าสาม สามสองเก้า สามหกศูนย์หนึ่งเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อยายสวัสดีครับผมโศกโศกมันมันเด้อเงินไหลน้องท่องไหลเข่าเต็มกระเป๋าจอดมันก็กระเป๋าเงินล้านนี่ร้อยล้านพันล้านเด้อสวัสดีครับ นี่ครับเดี๋ยวพี่น้องย่างไปเบื้องทางนี่ครับพี่น้องมาดิไปหาพี่หาน้องจะข้าวนะครับผม นี่เบื้องก็เจ้าต่อรองกันราคานะครับนี่กำลังต่อรองกัน นี่ ได้กันไปพักกันได้กันไป บ่ท่านได้กัน หาขาดอยู่ร้อยเดียว โอ้ <laughs> เอาแบกกันพละเครื่อง ข้อใดถามคำเดียวราคาเนี่ย สองสองตัวหมื่นกว่าบาท เอาเสร็จได้ขายอยู่ดอกเด้อได้ขายอยู่ผู้ซื้อก็สิซื้ออยู่นี่ สองตัวหมื่นกว่าบาทนี่ กล้วยแม่ หางก็จะบิดจังไงแต่ว่าเจ้าขายสองตัวหมื่นกว่าบาท นี่ตัวผู้ อืม ตัวผู้นายห้อยนายทุนกำลังติดต่อการซื้อการขายจากเพิ่นอยู่ครับผม นี่ เดี๋ยวให้เพิ่นคุยกันครับผมเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิรอมาทางนี้ พ่อใหญ่หวัดดีพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่ได้มาจากโต
ได้มาสี่ตัว
สี่โตเอาแม่ลูกที่พ่อใหญ่
แม่ลูกแม่ลูก
นี่พ่อใหญ่เปิดจักหมื่นนี่
สองหมื่นห้าห้าร้อย
สองหมื่นหาหาร้อยตาปานนั้นยังมาต่ออยู่เนาะ
ครับ
ตาปานนั้นยังมาต่ออยู่
ของธรรมดา
อีพ่ออยู่ทางไหนมาขายควาย
อยู่พนท้องครับ
ต้นท้องโอ้ยบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะตัวอยู่บ้านนี้ยังไง
อยู่บ้านวังหวย
โอ้ยเอาใกล้กันครับตำบลเดียวกันเอาไอ้พ่อสวัสดีพ่อสวัสดีครับผมสุขโชคมันมาเด้อครับผมไปเดี๋ยวยางรอต่อไปหนาครับผม
นะครับมื้อนี้มันรถว่างหลายสิไปส่งตรงนี้เลย
สิไปส่งมันบ่
ครับ
นี่เลขาพ่อใหญ่เสียงนี่ว่าหันโซเลกันเลี้ยงแบ่งแบ่งแบ่งกำไร
ลูกบักขาใหญ่ครับเพิ่นว่ามันสื่อหลายพ่อมันสูง
ลูกตัวใดก็
ลูกบักขาใหญ่ครับ
ลูกบักขาไง
เพิ่นว่ามันสื่อหลายเพิ่นเลยปล่อยสิมขังคอกเพิ่นเลย
มันถือ ถือเท่าใดหอดหมื่นบ่เนี่ย
ฮอดครับ
เท่าใดหมื่นเท่าใดนี่
เดี๋ยวหมื่นหกพันหาครับ
หมื่นหกพันหาต่อรองกันได้พร้อม
สูงครับ
เอาลูกแม่ตัวน้อยนี่แม่เนาะ
เมียนี่พอสุริยะ
แม่สูงเถอะเลย
คือว่าลูกน้องผมมันสามสี่ไอ้นี่ไปส่งพี่ตรงนี้ครับ
แม่นแม่นผู้ใดจะมีลูกน้องอยู่แม่นบ่
ครับสามสี่ไอ้เทกาแฟไปร้อยบาทนะครับ
โอ้ เออเอาพอแก่กันเนาะ
ครับ
เจ้าบอกว่าพ่อเนี่ยเดี๋ยวบอกว่าพ่อเนี่ยเสียงเป็นลูกน้องเจ้าเด้อ
บอครับเป็นหัว
เราสิให้มาเด้
เป็นหัวหน้าครับ
เป็นหัวหน้าใหญ่เนาะครับเจ้า
เจ้าลูกน้องผมสามสี่ไอ้เทกาแฟเหมือนเป็นร้อยร้อยป้องเลยหัน
เอา แม่นบ่เออเอา
เอาเนี่ยเอา
เอาเอาเปิดหนึ่งหมื่น
หกพันหาครับ
เจ้าเล่ากันได้เนาะ
ส่งพี่ตลอดประชั่วประเทศนะครับตัวเนี้ย
ทั่วประเทศ
เพราะว่ารถบ้างมื่อนี้พ่อ
ใครคนอยากได้เพิ่นสิโทรมาเบอร์ใด
เบอร์ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หกศูนย์ครับ
หกศูนย์
สองเจ็ดเก้าห้า
สองเจ็ดเก้าหาใจอีพ่อใหญ่
ไปพอดสักครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดียวเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสุขสกันมานครับ
ควรนะครับมันสูงดีเด้
ครับผม